ยังไม่ได้เตรียมการ เอามาขายไปเลย
คุณน้องก็อ่อน เสือบอกคุณนายแล้วก็แห้ง
ไป ผงสักอะไรเรียบร้อยไปไหนผมแม่ได้เอามาเห็ดโลก
น้ำยา
น้ำขุ่นน้ำเสีย
บริภาคจะหมดจัก
เอามาทำมาล้างน้ำธรรมดาก่อน
เป็นตัวนี้ก็สารกับตัวนี้ นั่นหมด กับตัวนี้ครับตัวนี้
ให้แม่ลูก
ถ่ายเอาเลยเป็นสองสาม
ใช่ก็ได้เป็นรูปก็ได้เป็นรูปถ้านิ่งก็ได้
เป็น
ตัวนี้ก็สารกับตัวนี้ นั่นหมด กับตัวนี้
เราและเรียนของแก้ว
ประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์
ตัวทึ่งพันโตการ
ก็ต้องก็ต้องเอาเอาเอาอันนี้มาถ่ายอีกแล้วเอา เอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายขั้นตอนเรา เราก็จะได้เห็นนะนะว่ากลุ่มเราก็มี
เรียนได้บ่ตั้งได้บ่
คนคนพอดี
ได้ศาสตร์เลยค่ะ
แล้วสถานที่
สวัสดีค่ะ ผู้ใดสั่งของ
ไม่มี
ถือคอกัน
ถือคอกัน มาโซ่อีเบ้
บอกเมื่อเอาตะเถิงมีมีเป็นเส้น
เอาเถอะ
เอ้ย
ไปเลยมาเอาเดี๋ยวนี้ เมื่อเอาความงามมาโซ่สวยไป นี่ไปไป
มันต้องไปทางนั้นเนาะ ไปทำลายของตัวนี้เออดี ตัวนี้จะมาทางนี้เออ ลายมัน
บ่บ่บ่
ผักตบชวานะคะ ซึ่งผักตบชวาเนี่ยปกติมันจะเป็นวัชพืชที่เป็นทั้งสิ่งที่เอาไว้กรองน้ำเสีย แล้วก็บางแหล่งจะเป็นวัชพืชที่ปกคลุมแหล่งน้ำแล้วทำให้น้ำไหลไม่สะดวกนะคะ ซึ่งกรมส่งเสริมก็มีนโยบายให้กำจัดผักตบชวาในแหล่งน้ำแต่ว่ากลุ่มแม่บ้านของบ้านแม่ตำบลดงชนนะคะอำเภอเมืองสกลนครจังหวัดสกลนครเนี่ยมีความคิดมากกว่านั้น โดยการนำเอาผักตบชวาที่เป็นปัญหาเนี่ยมาสร้างเป็นอะไรนะคุณป้า
ที่บล็อกนิ้ว
ที่บริหารนิ้วล็อกนะคะอันนี้เรียกว่าที่บริหารนิ้วล็อกอ่า ซึ่งเป็นนวัตกรรมด้านสุขภาพในการแก้ไขปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับนิ้วล็อก นะคะโดยการใช้บริหารนิ้วที่มีปัญหา นะคะโดยการเอานิ้วสอดใส่ใน ผลิตภัณฑ์นี้นะคะเอาเข้าไปนะคะแล้วก็ดึงเพื่อยืดนะคะเพื่อยืดนิ้วที่มันล็อกเนี่ยค่อยๆดึงนะคะยืดนิ้วที่มันล็อกแล้วทีนี้เวลาที่เราจะเอาออกนะคะก็เป็นปัญหาอีกอันนึงเพราะว่าจะดึงออกเลยไม่ได้นะคะอันนี้เป็นนวัตกรรมนะคะจะต้องหมุน แล้วก็ดึงออก
ได้
หมุนแล้วก็ดึงออกไปพร้อมๆกันนะคะซึ่งแก้ปัญหานิ้วล็อกได้เป็นอย่างดีนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาด้วยนะคะเป็น
ค่ะ ค่ะ
อันละยี่สิบบาทอันละยี่สิบบาทนะคะเนี่ย วัสดุเหลือใช้นะคะเอามาแปรรูปเป็นสินค้าทางนวัตกรรมนะคะโดยการแก้ไขปัญหานิ้วล็อกนี่อันละยี่สิบบาทนะคะคุณป้า ถ้าขายมัดรวมขายยังไง
สามอันห้าสิบ
โอ้โหสามอันห้าสิบบาทนะคะดูนะคะสามอันห้าสิบบาท คุ้มค่าคุ้มค่าไหมพี่พัฒน์คุ้มค่านะคะ
นี่จะเริ่มต้นจากการที่เราเอาผักตบมานะคะ ขั้นแรกไหน นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นกกค่ะต้นกกเอามาตากแห้ง
หรือผักตบ
มาตากแห้งมาทำมาสาน ก็เริ่มต้นจากตรงนี้มาค่ะ ตากนี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งกว่าจะแห้ง แห้งมาแล้วก็มาทำเป็นอย่างนี้ทำแบบทำอะไร
เข้าแบบ
ค่ะ เข้าแบบออกลวดลาย ทำเอง ลายก็ทำเอง
คิดเอง
คิดเองทำเองค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วมันก็ออกมาเป็นอย่างนี้สวยงาม
สีแล้วก็ย้อมย้อมสีตรงไหน
ขายราคาเท่าไหร่
ราคาก็ตามตามสินค้า
ใบเล็กใบใหญ่
ค่ะ
โดยโดยเฉลี่ย
เราใช้ใบใหญ่ก็ร้อยห้าสิบสองร้อย อันนี้ก็ร้อยยี่สิบ ตัวนี้ก็หนึ่งร้อย
อันนี้เด้
เสร็จพอเสร็จแล้ว อันนี้ก็ห้าสิบ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็อะไรอีก ผักตบ
นี่ผลิตภัณฑ์จากผักตบชวา
อันนี้ผลิตภัณฑ์จากผักตบเริ่มเอามาก็เอามาสดๆแล้วมาตากแห้ง
มีมีกี่แบบครับวัสดุ
วัสดุสอง
วัสดุมีสองอย่างค่ะ
มันจะเป็นต้นอะไรนะ
ต้นกกกับผักตบ
ไหนบอกมีต้นไหลอะไร
นี่แหละนี่แหละไหล
ต้นไหล ต้นไหลต้นบก
นี่
ไหลแล้วค่ะไหลกับกดอันเดียวกัน
ไหลกับกกอันเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้มันเป็นไหลน้ำอันนี้เป็นไหลบก
ถือถือ
บ่
จาก
พือพือ
แม่นผือค่ะ
พือ
คือไม่ได้ใช้
พือทำไม่ได้ค่ะมัน
เพราะว่ามันไม่ทน
มันจะไม่แข็งแรง
ไม่เหนียว
<laughs> ไม่เหนียวพอที่เราจะดึงมันก็ขาด
กลุ่มเราเข้มแข็งหรือเปล่าครับ
เข้มแข็งค่ะ
แข็งมากเลยค่ะ
เข้มแข็งมาก
พูดพูดพูด พูด ยาวๆหน่อย
<laughs> เข้มแข็งมากค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ
เพราะว่า ประธานกลุ่ม ประธานกลุ่มไปเองค่ะ ไปหาสินไปหาอุปกรณ์มาเองทำเอง แล้วก็ตลาดก็จัดทำเองค่ะ
อย่างไอ
ถ้ามี
แล้วก็จะหามาเพิ่ม
ถ้ามีงานมีอะไรก็ท่านอบตท่านก็ช่วยสนับสนุนค่ะ หางานมาให้
ติดต่อได้เบอร์ไหน ต่อ
ลีนะ
ศูนย์หกสาม ศูนย์เจ็ดสี่ หกเจ็ดสี่เจ็ด ค่ะ ของประธานกลุ่ม
เฮ็ดได้หลายอย่างเฮ็ดหมวกก็ได้
ค่ะ มีอุปกรณ์เราจะทำได้หลายอย่าง ผักตบนี่ทำหมวกก็ได้ ทำกระเป๋าก็ได้ทำอะไรเขาเรียกอะไร
นิ้ว
<laughs> ที่บริหารนิ้วค่ะ ฐานรองแก้ว
จานรองจานรองแก้วรองถ้วย
จ้ะจ้ะ
รองหม้อ
มีถ้ามี ถ้ามีไอ้ลูกออเดอร์มาก็ทำได้ค่ะ รายได้นี่ก็ได้เยอะอยู่นะ
อืมต้องพูดค่ะต้องพูด
อืมเยอะอยู่ประมาณ
ต้องพูดประมาณเดือนละเท่าไหร่
ประมาณสี่พันค่ะ
เออสี่พันบาทต่อคนต่อเดือนใช่ไหมโดยเฉลี่ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะดีกว่าอยู่บ้าน
อืม
มามาคุยกัน
คนแก่ไม่มีงานทำค่ะ
มาแลกเปลี่ยนความคิดกันค่ะ เรามีเรามีแบบอะไรแบบอะไรก็มาปรึกษากันทำไปเรื่อยๆ
ได้ถุงหัว